โอมือชอปเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทกับหลานๆจะพาทำเมี่ยงปลาทูสองรสชาติจ้ารับรองว่าเห็นแล้วถ้าได้กินคือติดใจแน่นอนจากช่วยกันเตรียมวัตถุดิบก่อนเลยนะคะ
รับ เริ่ม
วันนี้พี่สาวน้องแพทมาช่วยด้วยส่งเตรียมไว้เยอะมากเลยนะคะ
ถั่วลิ
ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเทียมจ้าไม่ได้หามาจากไหนเลยนะคะ
ไม่
ตามเองเจียวเองเลยเวลาไปเจียวน้องแพทชอบกลิ่นมากๆเลยนะคะ
เพราะ
กลิ่นหอมมากเลโคเลตอนนี้กระเทียมก็ได้ที่แล้วนะคะภาพมาที่พี่สาวนะคะล้างผักกาดมาแล้วเรียบร้อยต่อด้วยลวกเส้นหมี่กันต่อเลยนะคะ
คน ตัด มัด
วันนี้กินกันหลายคนน้องแพทใช้ถึง2ซองเลยเยอะมากๆเลยนะคะ
ถือไว้
โดยส่วนตัวน้องแพทก็ชอบกินด้วยแหละ
เวลา
ลวกเส้นน้องแพทจะลวกไม่นานนะคะ พอได้ที่แล้วตักใส่ถาดกันเลยคลายร้อนอีกสักหน่อยเมนูนี้ทำเอาไม่ปล่อยให้เตาว่างเลยนะคะคั่วถั่วลิสงต่อจ้าขณะที่ทุกคนเร่งทำเมี่ยงปลาทูนะคะเจ้านินี่กับฟีฟ่าก็กลับมาแล้วขนมมาฝากด้วยจ้ากินด้วยกันอร่อยมากๆเลยค่ะกินขนมกันเสร็จแล้วนะคะ
แล้ว เมนู ใน แล้ว พัก
พี่สาวกับหลานสาวก็ช่วยกันเอาเปลือกถั่วลิสงออกต่อน้องแพทก็มาทอดปลาทูนึ่งไปหน่อยทำเอาน้ำมันกระเด็นเลยจ้าทอดปลาทูเสร็จแล้วนะคะ
ส่วน รีบ พอ
มาต่อด้วยทำน้ำจิ้มต่อเลยแรกใส่กระเทียมลงไป
อย่าง ตาม
ด้วยพริกชี้ฟ้าแดงที่ซอยไว้ชาจะได้แซ่บๆนะคะ
รส
ใส่ลงไปหมดนี่เลยเกลืออีกนิดหน่อย
ใส่
จากนั้นก็ทำกันตามๆเลยนะคะ พอได้ที่แล้วก็ทำกันตักใส่ถ้วยเลยด้วยถั่วลิสงผงนัวตาลแล้วก็น้ำปลานะคะใส่เครื่องครบแล้วไม่ขอรอช้าแล้วนะคะ
ตาม น้ำ พอ
บีบมะนาวใส่ต่อเลยจ้าแบบแซ่บๆใส่ลงไปหลายกลีบเลยนะคะแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนมีถึง2รสชาติน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะ
เอา และ พอ
มาเตรียมเครื่องอย่างอื่นกันต่อมีโรยด้วยกระเทียมคือน่ากินมากชิ้นก็พองๆน่ากินสุดๆโดยรวมแล้วคือน่ากินทุกอย่างเลยค่ะพร้อมน้ำจิ้มพร้อมกันหลายคนจัดไปเลย2ถาดของกินอร่อยแซ่บอยู่ตรงหน้าแบบนี้แล้วทำใครหิวบ้างไหมนะกินสุดๆไปเลยจ้าของอร่อยแซ่บๆบวกกับบรรยากาศก็ดีๆจ้าทุกคนมีใครสนใจมาล้อมวงกินด้วยกันไหมคะ
เส้น ลูก ด้วย เครื่อง กิน มี นะ กิน มา